มาช่วยกันซ่อม
ใช่ครับ 12%
ของเนี่ย
นักซ่อมในตำนานทั้งสาม
โอ้ ซ่อมทางโน้นนะผมไปซ่อมอีกเครื่องหนึ่ง
ยาเป็นยา
เอ้ย
สัปเปอร์เย่สัปเปอร์เยอ
ใช่เปล่า
ตาแม่งวิ่งมาก็ตกใจกูไงเกือบพลาด
เฮ้ยหลัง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 พี่เบย์หลังพี่เบย์
ไม่สนใจ
มาจริงดิ
ไม่สน
มาเลยจริงเว้ย
เราจะซ่อม เย้ยสนแล้วครับ สนแล้วครับจี้เฮ้ยแม่งไล่กู
ไม่สนใจกูแล้ว
เฮ้ยแม่งไล่กู
โชคดีครับพี่เบ
ขึ้นรถเคนขึ้นรถเคนขึ้นรถเคน
ขึ้นรถเคนหมวยก่อนไหนรถเคนหมวยอยู่ไหนไอ้เชี่ยแม่งไปสับคนซ่อมเครื่อง รถเคนหมวยอยู่ไหน
พอพี่ข้ามพี่หยุดเลย
กูซ่อมแบบเนียน
ข้ามแล้วหยุดเลย
ๆไม่เห็นกูหรอกซ่อมอย่างเนียนๆ
นั่นแหละพี่อยู่บนนั้นแหละพี่อยู่บนนั้นแหละ
มันตามมา
เฮียแม่ง
แต่ถ้ามันลงตามนี่พี่ออกเลย
กูแอบแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่แถวนี้อยู่เนี่ย
เฮ้ย รอดเว้ยโอ้ยมันดักหน้า
ชิบหายละ
ก่อนห้องใต้ดินนะก่อน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเอาเชี่ยแม่งแบกแล้ว
พี่เบย์มาตรงเครื่องที่ซ่อมเสร็จตะกี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวฮิวให้
โอเครับทราบ
แล้วเครื่องล่าสุดนี้ด้วย
ไปตรงนี้เลย
เนี่ย
โอเคไปเครื่องล่าสุดดีกว่า
อ๋อเปล่า
อยู่รอฮิวอยู่
มันเดินไปหาแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
โอ้ยเยี่ยมมาไม่ว่าเลยกันวะเฮ้ยเดี๋ยวสิ
พี่หนีก่อนหนีก่อน
ดูได้ไงวะ
เดินก่อนเดินมานี่
มันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวมันรู้กูรู้ได้ไงว่ากูอยู่
ฮิว อุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้ยเหี้ย
ซ่อมเสร็จอยู่วะ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเอาใจเย็น
ทำไมโผล่ไป
มันเดินไปแล้ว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 
นี่แคสอะไรเราปะเนี่ย หนีดีกว่า
รู้เปล่า
ถ้าเกิดผีอยู่ใกล้ๆ skill check มันขึ้นรัวไง
เย้ยจ้าเอ๋ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยติดเครื่องติดเครื่องนี่คือที่มาคำว่าติดเครื่องนะครับไอสัตว์เอ้ย ติดเครื่องจริงๆเฮ้ย
เรื่องสตาร์ทง่าย
โอเคเพื่อนหลุดแล้ว
ถอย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 
เครื่องฟิต
ยาวต่อยาว
แนปเฟอร์
สตาร์ทติดง่าย
เฮ้ย เหมือน
เห็นไหม
มันไม่เห็นใช่ไหม
เอาเห็นเนาะ
ฮิวไม่รู้ฮิวก่อนฮิวก่อน
ดูก่อน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็นละ
ค่อยๆเลื้อย
ปีด
ค่อยๆเลื้อยแป๊บ
เฮ้ยนู่นนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ตัว
มา
มาฮิว
มันอยู่ข้างบน
เอาเฮ้ยโซลันโดนละ
อ้าว อย่าสนใจกู
ถ้ามันมาทางนี้มันบอกเลยนะ
ฮิวฮิว มีทีมงานคุณภาพคอยฮิว
เดี๋ยวขอฮิวตัวเองแป๊บเดี๋ยวพี่ไปช่วย
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวไปช่วยหมูปิ้งไอหมูปิ้งหมูปิ้งโดนแขวน
เอาเริ่มไปหาพี่รันแล้วเนี่ย มันไป
รู้ได้ไงวะ
หาพี่รันเลย
วิ่งมาเลย
นั่
วิ่งใส่เลยใส่สองคนเลย
น ใส่เลย
ไปดิครับ
แม่งติดสักคนแล้ววะ
มันเราสับสนอยู่ มันมองไปทางพี่รันอ่ะ
กูเอาละ
ฮิวโชว์แล้ว
ไป
ไป
หนีแล้ว
ไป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 
เลย
หนีแล้ว
ไปไปไปวิ่ง
วิ่ง
เฮ้ยแม่งเอาละแม่งตามกู
วิ่ง
ไกล
เอาเฮ้ยแม่งไม่ตามกูอะแม่งตามปิงว่ะ
ตาม
โคตรวุ่นวาย
เชี่ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ทางนี้
บริบล็อกให้เอาไม่ทัน
หนีหนีหนี
โคตรวุ่นวาย
โอ้ยยังโดนอีกวะไอ้บ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วย
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง
คานมาคานมา
กูโดนแล้ว
ตีกูสิ ตีกูสิ
กูโดนแล้ว
มึงตีกูมึงอย่าสนใจ
คานมาคานมา
มึงตีกู มึงหันมาตีกู เออติดแทงติดแทง
แม่งงงละ
เอ้ยไอ้เหี้ยมึ
อุ้ยแม่งแบกไปละ
อย่ากูจะ body block มึงกูจะไม่มึงไปมึงวิ่งเร็วกว่ากู
งรู้ได้ไหมกูอยู่
ระหว่างที่มันชุลมุนกันเราไปซ่อมเครื่องดีกว่า
เหรอ อย่ากูไม่แขวน
<laughs> ดีดีจังหวะสวยมาก
เอ้ยเอ้ยมึงเก่งไปแล้ว
แม่งรู้
spacebar อีก
ฆาตกรตัดสรู้ได้
ทำไมกูต้องเปิดบัตรด้วย
ไอเวนเอ้ยปิง first blood
ตัวสายโดน ตัวสายติดมาจากเตอร์จู
ผมนี่นักซ่อมในตำนานไปก่อน
มันเฝ้าไหมมันอยู่ตรงไหน
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
มันบล็อกเป้าอยู่
มันไม่วินมันกดเล่น
มัน
มันท่าทางจะเห็นกูไง
เฮ้ยมันมองเห็นง่ายอย่างวะเฮ้ย
ชิบหายละไข่เจียวโดนละ
เก่งไปแล้ว
ก่อน เราอยู่นี่ก่อน ไปไหนเลย
อยู่ไหนอะ
มันเดิน
ได้เห็นแล้วเห็นตาแล้วเห็นตาแล้ว
หันไปหันมาตีกูอีกไอ้สัตว์เอ้ยมึงอย่าเป้าดิแน่จริง
พี่อยากไปช่วยหนักมาก
<laughs> แม่งแคมป์
เลือดเหลือนิดเดียวไม่น่าจะทันอ่ะ
แม่งตายแล้วแม่งบล็อกแล้วมันบล็อกแล้วมันบล็อกลาก่อน
อ้าวปิงไปซะละ
ไอ้ก่อนมาทางนี้ว่ะ
สัตว์เอ้ยมึงอย่าเป้าดิ
พวกเราจะไม่มีวันลืมนาย
มาแล้วมันมาแล้ว
กา
ฮะใครชื่อปิงวะ
ฮะ
เปล่า <laughs> ลืมมันไปซะ
เรารู้จักคำว่าคนชื่อปิง เรารู้จักคนชื่อปิง
แวบ
<laughs>
แวบ
เราขอโทษปิง
อย่าตีกู
โอเคได้เครื่องนึงละ
เราขอโทษ พี่กะจะไปช่วยเลย
นายไม่ตายเปล่าแล้วเราซ่อมได้หนึ่งเครื่องแล้วปิง
มันฆาตกรมันเก่งไปเปล่าวะ
เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งแม่งเหมือน wallhack เลยอะ ก่อนหน้าที่ปิงจะมา
เรื่อย
แม่งโกงชิบหาย
ก่อนมาไล่ก่อนอยู่เหรอ
ว้าย
มองทะลุกำแพง
อย่าตีกู
ไอ้เหี้ยไอ้แต่นี่มันเก่งจริงว่ะ แต่นี่มันเก่งจริงว่ะ
ถ้าเก่งจริงก็โอเคดีแล้ว เดี๋ยวไปช่วยคานมาแม่งแบกอีก ซ่อมไปเรื่อย เย้ยแม่งมาว่ะ หยุดก่อน
มันแบกก่อนอยู่
อ๋อมันแขวนมันแขวน
spacebar คนที่สอง
มันแคมป์ป่ะ
แคมป์แน่นอนนะ
มันแคมป์ครับแคมป์
แคมป์ใช่ไหมงั้นจะได้ซ่อมต่อ
ไงก็แคมป์
มันอยู่ตรงบนแทรกเตอร์
ถ้ามันออกมาจากจุดแล้วบอกนะจะวิ่งเข้าไปช่วย
มันยังอยู่บนแทรกเตอร์อยู่เลย
เดี๋ยวกวนตีนให้ไปแป๊บนึง
กระโดดปีนไม้เล่นล่อเป้าป่ะ
ทำ เดี๋ยวเราทำเป็นแบบว่าจะวิ่งเข้าไปช่วยแล้ววิ่งออกมาพี่เบย์ก็วิ่งเข้าไปช่วยแล้วละกัน
ได้
วิ่งมาแล้วว้าว
เอายังเอายัง
มันเดิน มาตามแล้วมันตามแล้วเดินมาแล้ว
มันมา
อย่าฟาดกู
ติด อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวก็โดนรันล่วง
คานมาคานมา
มันตามก่อนมันตามก่อน
เฮ้ยมันตามกูแล้ว
มันไม่ตามง่ายจังวะมันรู้ได้ไง
โอเค
เห็นรอยแดงไง
มานี่มานี่มานี่ตื่นตื่นตื่นตึงตึงมีเรื่องแล้ว
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยโอ้ยเกือบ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 
ฮีโร่เนี่ยมันเลย
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
เฮ้ยไม่โดน มันเอากอนคนเดียวเลยอ่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ยเกือบเกือบโอ้ยรอดได้ไงวะ
ไม่โดน
ตึงตึงมีเรื่องแล้วไปช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็วเอ้ยยังอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
แป๊บ
Lady Solan come on
ปีนแล้วกู
ขอบคุณมากพี่
come on come on come on
รออยู่รออยู่
โอ้โห
Heroes never die ทุกคาถา
รอได้ว่าได้ ไปพี่ไป
มามัน
คาถาอะไรกูจำได้
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ปีนมามันปีนมา
กูไปหมด
อย่าวิ่ง เนียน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 เดินไว้พี่
ไม่มันเดินไปเดินมาเหมือนมันเดินเหมือนมันเดินเป็นบอทไงเจ้ากล
จำได้ว่ามีเครื่องอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนะอีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงนั้น
หมูปิ้งสังเวยไปละ
จะซ่อมเสร็จละ
นายจะไม่ตายเปล่า
เฮีย มันยังตามไม่เลิกอ่ะคิดดูดิ
มันตามไม่เลิกเลยอะ
พวกเราจะไม่มีวันลืม
ดูดิมันเหมือนรู้
พี่ทางนี้
นายปิง
อ่ะ
พี่ทางนี้จำได้ว่ามีเครื่องหนึ่ง
ใครคือ Striker Zero วะ
เออจะได้รู้นะ พี่ทางนี้ทางนี้หนูจะซ่อมเสร็จแล้วจำได้
What the fuck
หนีไหนไหน
เนี่ย
เออช่างเหอะแยกกันซ่อมแยกกันซ่อม
ตรงประตูเนี่ย เฮ้ยเครื่องนี้เสร็จแล้วพี่
อ๋อเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปประตูไปเปิดประตูเลย
โอเคพี่ไปหาประตูเลย
ตอบไม่ตามไม่เลิกเลยอ่ะ
มันตามไม่เลิกเลย
มันเหมือนใช้โกงไงใช้กดปอมตามไงวะ
Stalker สุด
โอ้ยยังโดนอีกเหรอ
โอ้ยยังโดนอีกลาก่อนทำเวยไปหนึ่งชีวิต
ๆโอ้โหเฮ้ย มิสวะไข่เจียวนะครับไม่รอดแน่
สว่าไข่เจียว
อย่ายุ่งกับกู
ลาก่อนก่อน
ลาก่อนครับตามผมมาเลยครับคือสวรรค์
ทุกคนจะไม่มีใครลืมก่อน มิสวะไข่เจียวคือใครวะ
โชคดีครับขอทุกคนรอดเอา
ชิบหายชิบหาย
นี่เราเล่นกับใครอยู่เนี่ย อ๋อล้อเล่นล้อเล่นเราจะไม่มีวันลืมก่อนจริงๆ
ใครอ่ะ
นะเอา ไม่จบ
คนนี้ก็เล่นกัน
พี่อยู่ไหนอ่ะ
กิฟแท็บ
อยู่ตรงประตูไอ้เชี่ยแม่ง
รีพอร์ตมิซูเมะโซลัน
เออ
ดีพอร์ตเลย
มันอยู่ตรงมันเฝ้าตรงประตูทางออกนะ
พี่หนูก็อยู่ตรงประตูนั่นแหละคุณอยู่ข้างใน
เฮ้ยแรงขึ้น
ประตูเดียวกันแน่เลย
แรงขึ้น
เดี๋ยวรอมันไปก่อน
หนูอยู่ข้างในอ่ะ
แต่
มันไปแล้ว
พี่
นี่แรงไม่ขึ้นนะสิ
มันไปแล้ว
มันไปแล้ว
โอเคกูไปละ let's go
ไปเลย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 ออกไปเลยออกไปเลย
รอโยโยโมโหกันไหม ชูนิ้วเรียกมัน
กดไปใช้แล้ว
come on motherfucker
เอาไหม
เอา
อย่างนั้นผมก็
แล้วตัวเองไม่เอาอ่ะ
พอใจแล้ว แรงขึ้น
ไฟฉายมี35อันพี่
35อัน
โอ้ยเยอะไปแล้ว
เอาไปขายไป
เอาไป
เอาไปขายสะพานเหล็ก
เอาไปขายสะพานเหล็กเถอะ
<laughs>
แจกพี่แจกไปแล้ว
โอ้
โอ้โหแจกเป็นของเล่นเลย
แรงไม่ขึ้นอย่างน้อยแรงยังอยู่
พี่ทุกอย่างเต็มยกเว้นโดนวิ่งไล่
ได้แล้วเนี่ยได้13,000เย้ thank you
แม่ม
อะไรเนี่ยดอกอะไร quarter moon
ดอก เอ้ยใครเอาแผนที่สว่างมาอีกแล้ว
ของพีของพี
โอ้ shit
โอ้ยออโต้
โอ้ย
สว่างโล่เลย
มูเว้ย
นี่
สว่างอยู่เลย
ล่องหนล่องหนผีล่องหนผีล่องหน
ตี 5 แน่ๆ
แสดงว่ามีไล
ลอง
ผีล่อง
ท์บอล
ผีล่องหนผีล่องหน
ห้องวันนี้แล้วเหรอไม่ใช่เจอคนเดิมนะ
อยู่ตรงรถ กระบะอยู่ตรงรถกระบะ
ผมอยู่ตรงรถบัส
ผมอยู่ห้องใต้ดินเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
ผมอยู่ตรงซากรถโง่
ห้องใต้ดินอยู่ไหน
เออ
ๆเอ้ย ผมอยู่ตรงคนทำ generator ระเบิด
เราเอง
เฮ้ยอยู่ตรงหน้ากู
แล้วผม
เอาซ่อม
อีกแล้วเหรอ
ก็จะเข้าไปสานต่อ
ต่อดีรออะไร
และอยู่บริเวณที่ผมอยู่ด้วยนะ
ซ่อมต่อดีรออะไร
ต่อเลยต่อเลย
ห้องใต้ดินอยู่ไหนอ่ะบ้านเล็กเหรอ
ตรงที่ก่อนเจอครับ
นี่เลยห้องใต้ดินอยู่ใต้ดินเลย ผมรู้ผมเรียนมา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวง่ายไปป่ะครับ
ห้องใต้ดินมันคงไม่อยู่ชั้นสองหรอกแม่
แสดงว่าพื้นที่เราเรียนอยู่ก็ไม่ปลอดภัยดิ
เฮ้ยระเบิดอีกแล้วเราหายกันโซลัน
รอหายกันรอหายกัน
เวลาคนละที
ห้องใต้ดินเป็นกระต๊อกอ่ะ ลงกระต๊อกที่
สังกะสีหรืออะไรหรือบ้านไม้
สังกะสี
สังกะสีโอเคอยู่บ้านเล็ก
รอดแล้ว
ฆาตกรไม่สนเราเลยเหรอวะ
เอาใคร ฮัลโหล
น่ารักอะ
ฮะ
ไม่หิว
Hello my name is PewDiePie ช่วยกัน
ไปแล้วบาย
อ๋ออยู่ตรงนั้นเอง
เฮ้ยแม่งมาแล้วเร็วหนีแล้ว
อุ้ยอยู่ด้านหลังมันมาแล้ว
ไปละ
ไม่เห็นเราด้วยอ่ะ
ไปคนละทางละ
ไอ้โง่ไอ้หนีดีกว่า
ลาก่อน
ใครไม่รู้กูหนีแล้ว
ลาก่อนก่อน ลาก่อน
มาก่อน
เราจะไม่จดจำนาย
เราไม่มีวันลืมนาย
ลาก่อย
ได้ไม่มีวันลืมแน่นอนว่าแต่ก่อนนี้ใครอ่ะ
อย่าพูดผิดสิ ใครวะ <laughs> ใครมาจอยวะเนี่ย
ไม่น่าเลย เฟิร์สบัตอะ
เฮ้ย ไม่อุ้มเหรอ
มันไม่อุ้มอ่ะ
เฮียนี่มันไล่ตีนอทีละคนนี่หว่า
เอาแสดงมันมีกวางแน่ๆ
กูไม่รู้ละหาที่ซ่อมก่อน
เอาอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
นี่เราคือนายช่างในตำนานบอลฟอร์โมดิฟายชิปหายการช่าง
บอล
พวกเราคือช่างนะ
อ้าวโดนแขวนละ
เฝ้าไหมอ่ะ
ช่างแม่ง
ช่างแม่งไปละ
เอ้าช่วยแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราไปช่วยก่อน
ชื่อช่างแม่งเลย
ผมรอดแล้วครับผมรอดแล้ว
อ้าวรอดแล้ว
แต่เราไม่รอดไง
โอเค เดี๋ยวเราไป heal
เอ้าลงแล้วเหรอ
ยัง มันตามตูดอยู่
I wanna heal ตอนนี้ I wanna repair ก่อน
Need healing
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเดินตัดหน้าเลยอุ้ยดีนะไม่เดินไปหามัน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไหนใครเอาลูทิโอมาวะลูทิโอไปฮิวดิ
เราไปทางอื่นหน่อย เดี๋ยวลูซิโอตอนนี้เราซ่อมอยู่
โอ้ยเปิดของเร็วๆ
เอาคนละเกมนี่หว่า
แอบบิดอัพ
แม่งมาตรงกูละ
เอาเฮ้ยมานี่เลยเหรอ
สวัสดีครับ
เย่
มันหาพี่ไม่เจอประเด็นงงหนักมาก พี่ก็ยืนอยู่หลังมันนะ
ได้ยินเสียงระฆัง
ถ้ามาทางนี้ก็บอกนะ
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดกระเซ็น
หายตกใจ ไปมาเดมาเดมาเดไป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 
มันมาแล้ว
โอเคชุลมุนกันไป
ไปไปไปไอ้เหี้ยมันมาไปทางนี้
กูเนียนต่อ <laughs> จะเสร็จแล้ว
โอ้โทษโทษสตันไป
จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้าเจ๊กปาร์คไอ้เจ๊กเลี้ยว นายทำได้
ถ้าเจ๊กได้กดตะขอนะโหดเลย
จาก เทค
เจ๊ก
อ่ะ
เจ๊กแข็งเปรี้ยวนะครับ
จ้า
ถ้าเจ๊กไม่แข็งเปรี้ยวนี่เป็นเรื่อง
เฮ้ย
เป็นเรื่อง
ปีทันไหมไม่ทันโอ้ยโดนดึงอีกแล้ว
ลาก่อนก่อน
แต่ถ้าเจ๊กแข็งเปรี้ยวตอนเยี่ยวนี่จะเยี่ยวยากมาก
ลาก่อน โอ้เสียดาย
พูดถึงอะไรเนี่ย
เดี๋
โอเคค่อยๆซ่อม
ยว
สวัสดีเรามีของสมน้ำหน้าคุณให้คุณ
มาเร็วช่วยกันทำหากินหน่อยเร็วโซลัน thank you อุ้ยของสมน้ำหน้าคุณ
เฮ้ยแถวนี้ได้ยินแถวนี้
เดี๋ยวค่อยหยิบแล้วกัน
โอ้ยติด
เดี๋ยวช่วยกันหน่อยเร็วโซลันอย่าตุ้มนะไม่เอา
อย่าแฟนกู อย่าแฟนกู
ได้เลย
ไม่เอาตุ้ม
พอไหม
เอาตึงอ่ะตึง
เดี๋ยว มุมกล้องเปลี่ยนอยู่
ตึง
มันอยู่ทางซ้ายเฝ้า
ตึง
ตึง
เฝ้าเฝ้า
ตึงตึงโป๊ะ
อยู่ช่อง
เฮ้ยไข่เจียวจะตายแล้วอ่ะไปช่วยไข่เจียวกัน
ไข่เจียว
ไปช่วยไข่เจียวเลยเดี๋ยว
สเวนเวนเวน
จัดการตรงนี้ เราส่งทีมกู้ภัยไปช่วยแล้วไข่เจียวอีกแป๊บเดียว
มันเดินไป
ตั้งแม่งละ นี่ไง
เฮ้ยได้เลย
โอ้ยได้เฉย
ได้เอ้ยรอดแล้วเว้ย
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไอ้นี่มันตามกูไอ้นี่มันตามกู
ฮ่าดีมาก นี่ โอ้โหไข่เจียวผมอุตส่าห์ไปช่วยเหนื่อยมากเลยเนี่ย
สเปซบาร์แม่งเลย
เอา
<laughs> นั่ง
เหนื่อยมากเลยพี่เอ
เฮ้ยมาฮิวมาฮิวมาฮิวก่อน
Not today not today not today
นี่เป็นไงเราฮิวให้ไข่ดาวเฮ้ยไข่ เจียว
Thank you teacher
Thank you teacher.
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียว
เฮ้ยเชี่ยมันตามมันเอามัน
ไม่มีใครสนใจกูเลย
<laughs> เลือกเอาผมแล้วแปด
<laughs> Forever alone ใช่ไหม
เออ ลืมเปิด
นี่กูเล่น single player ป่ะเนี่ย
แผนที่ตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าทางขวาพี่เบสทางขวามี generator
อ่ากรตรงที่กรแขวนอยู่อะเรา
นี่ไงผมเจอละ
นั่นแหละ
ซ่อมถึงครึ่งหนึ่งแล้วนั่นแหละ
เอ้าติด
รออยู่
อะไร
โอ้ it is easy mode ซ่อมละ
ดังขนาดนี้ไม่เห็น เลยเหรอ
แต่นี่ไม่ easy แล้วมันไม่ easy เลย
ไม่มีใครสนผมเลย สบายสบายเจ๊ก park หรือกูมาเที่ยว park วะเนี่ย Like walking in the park
คนละ park แล้วครับ นี่มัน Future Park แล้ว
Future Park
รังสิตเลยไหมไปรังสิต
หลังศาสตร์ เฮ้ยติดแล้วเหรอ
มีแต่รังสิตไม่ใช่เหรอครับ
ติดแล้วครับ
โชคดีทุกคนแหวนมาแล้ว
เย็ด เปิดเปิดรีบเปิดรีบเปิดใครได้เปิดแต่คนหนึ่งรออยู่
กูซ่อมพำเพื่อซ่อมเอาแต้ม ผมซ่อมเอาแต้มเฮ้ยแม่งมาแล้วกูไม่เอาแล้วแต้มเอาชีวิตรอดก่อน
เดี๋ยวหาหลุมก่อนมีหลุมแถวนี้ไหม เฮ้ยหลุม
มันมาแล้ว
อยู่นู่น อยู่ข้างหน้าเลย
นู่นไหนอะ
ข้างหน้าเลย
เปิดประตูยังเปิดประตูยัง
เปิด จะเสร็จ
ไป
ไอ้เหี้ย
แล้วจะเสร็จแล้ว
ช่วยกันเปิด
มันติ๊กตักติ๊กตัก
มาเลย
ไปด้วยไปด้วย
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ยรอดสี่เลยเหรอยัดเข้โหดสัตว์
เหี้ยดักหน้ามันดักหน้าช่างแม่งกูเดินตัดหน้ามึง ไปแล้ว
<laughs> ไม่เกรงใจเลยเหรอ
เข้าไปเลยฮะเข้าไปเลยฮะ ผมจะได้ลงหลุม
เฮ้ยผมหาทางออกไม่เจอ
รอดแล้วเว้ย
อ้าว
ไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อนผมหาเจออยู่แล้วแถได้
อุ้ยแรงอัพแล้วเว้ย17
ฉีดขอบไว้เดี๋ยวก็เจอ
ได้เมดคิดมาอันหนึ่ง
พี่เบย์อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันที่ไหนสักแห่ง
อ๋อ อ๋อประตูฝั่งตรงข้ามเลยนี่
เจอแล้วเจอแล้ว มีผีป่ะ
อันนี้พี่ต้องเปิดเองไม่มี
ไม่มีผีเฝ้าตรงนั้นนะฮะ
ผีอยู่ที่ผมผีอยู่ที่ผม
โอเค
เฮ้ยพี่หยุดวิ่งก่อน
เฮ้ย เย้ยแมง
เฮ้ยมันเจ็บมันเห็นมันเห็นมันเห็นมัน
มันเห็นพี่มันเห็นมันเห็นมันเห็น
มันเห็นเฮียแล้ว
เห็น
ขวาขวาขวาไปทางขวา
ขวาขวาขวาไปขวาไปขวา
เฮ้ยโดน
นั่นนั่นนั่น
สัตว์เอ้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ประตูนั่นประตูนั่น
ตัวตรงไปตรงไป
ข้างหน้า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 
โอ้ยแม่งเป๋อะเป๋อะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยยาวๆพี่
ต่อไปเลยต่อไปเลยอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
นั่นแหละพี่รอด
อีกนิดเดียว
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
รอดรอด
รอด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 
นั่นแหละ เออ
แหม อดแดกไอ้เซิร์ด
รอดแล้ว
Forever Alone อีกแล้ว
ก่อนแม่งรอลงแคบอย่างเดียว
ประตูไอ้คนลงประตู
ก่อนย่อดิย่อดิ
แม่งเฮ้ยเสือกเห็นกูอีกไอชิบหาย
เจอแล้ว
โอ
แม็กมิน
โอ้โหอ้ยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แม็กวิลเลียน
อ้าวอ้ายมาสี่
แล้วทำไมไม่มีผมอะครับ
อ้าวสามคน
จิบหาย
อ้าวเจอแล้วเจอเพื่อนแล้วโอเคโอเคนึกว่าจะเออสี่คนเลย
อ้าวสี่คนอ้ายมาสี่คน
สี่คนไอ้
มองหุ่นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเราหมดอีกแล้ว
มาสี่คน
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เดี๋ยวเขาเปิดดูกับ
ไอ้มา
เฮ้ย
อุ้ย
สี่คน
มาแล้วว่ะ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆเลยมันเกิดใกล้ๆอ่ะ
ชิบหายแม่ง spawn ใกล้ฆาตกร
มันเดินอ้อมมาแล้วมันเดินอ้อมมาแล้ว
โอ้ย
โคตรจะเฮงซวย
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นเหมือนเห็นผมเหมือนมันเห็น
มันใครมันใคร
เมื่อกี้
แยกดีกว่า
มันเข้าไปบ้านมัน
เข้ามาแล้ว
แยก
เข้าไปในบ้านมันเข้าไปในบ้าน ขึ้นชั้นสอง
อ้าว โชคดีนะคนที่อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเหรอ
ตากผ้ารู้สึกอะ
งงฆาตกรงงไปไหนวะ
มันอยู่ชั้นสองไปชั้นสองอย่าเพิ่งขึ้นไป
<laughs> ยืนงงในดงเกย์ ไหนวะ
มึงอยู่ในดงเกย์วัตปะ
มายังเนี่ยไอ้ฆาตกร
ตัวละ
กดไมค์ท้ามันได้ไหมไอ้คุยมานี่เร็ว
สวัสดีครับ
ตันมาดิ
อ้าวท่านหลอดเอ้ยไม่ใช่จ่าถา
เอาจ่าถา
จริง
ชอบเรียกจ่าถาเป็นท่านหลอด ไม่คล้ายเลย
เดี๋ยวท่านหลอดกันเป็นจ่าหลอด
จ่าหลอด
แล้วรอ
จ่าถาเป็นไงได้นอนยังเนี่ย
อ๋อนอนแล้วพี่
<laughs> เสียงนี่เพิ่งตื่นเลยเนาะ
เสียงพอๆผมเพิ่งตื่นเลย
ออกเวร8 โมงใช่ป่ะจ่า
ใช่ครับ
ตื่นบ่ายโมงครึ่งเอ้ยบ่ายโมง
มันไม่เจอเราแล้วนะ
50
มันมาบ้านมันมาบ้าน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวผมออกละเดี๋ยวจ่ามาสวมเลยท่านหลอดก็ได้
ไปไหนอะพี่เบย์
เออจ่าซื้อมาแล้วนี่หว่า
<laughs> ไปหาไมโก้แล้วก็ไปบาร์บีคิวก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ำๆ
ใช่ทำโอเวอร์วัต
ใช่แล้ว จ่าเตรียมตัวให้ดี
ว่าแต่คำซอสั่งได้หรือยัง
เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์ด้วย
คำอะไรนะ คำคำบอลวอตเหรอพี่วันเนี้ย
ไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์โอเวอร์ตอนกลางคืนดีกว่า
โอเค
จัดเปล่าท่านหลอด
จัดดีครับ
แล้วฟันแล้วลูก
โอ้โหเพลงตกใจนึกว่า
ฮะ ฟันผ่าตัดวันที่10ครับจ่าหมอนัดวันที่10ฮะ
ตกใจหมดเลย
ต้อง
โชคดี
ทายานั่นก่อนให้มันหายปวดก่อนถึงผ่าตัดได้
แม่งเอ้ยกูมี sixth sense กูมีนิ้วท้ายมึงไม่วันโดนกูหรอกไอ้สัส
มีไทยก็มา
เล่นแล้วจริงจังโคตรเลยปิงเอ้ย <laughs> เหมือนตัวเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์
กลัวลุ้น บอกอยู่ผมไม่ชอบผมเป็นพวกฝันอ่อนเกมแนวนี้อยู่
แต่ก็เล่น
ทำไมมันมาหาเราวะ
<laughs> แต่ก็ชอบเล่น
เฮ้ยเหี้ยเอาเดี๋ยว
เฮ้ย เอา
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 มาไง
เอามาไงเนี่ย
มาไงเดี๋ยวมาได้ไง
นั่งรถเมล์มา
เดี๋ยว รถมีสายแปด
<laughs> น่าจะกดไมค์ด่าฆาตกรได้ว่ะ
อยากกดมากเลยด่ะมึงก็ฟ้าทำเพี้ย
แม่ง
ป้าล่อมาใช่ไหม
อะไร
<laughs>
ป้าล่อมาจริงด้วย
อ้าวพี่เบย์สวัสดีเราช่วยกัน
อ่ะซ่อมกันหน่อยหมูปิ้งไอหมูปิ้งมานี่มันดีไหมเนี่ยฆาตกรมันชอบมาหาหมูปิ้ง
ไม่
ไอหมูปิ้งเอ้ยตัวนำตีนเนี่ยว่ะ
โอ้ยผมหนีได้
<laughs> มาพร้อมตีน
ผมรอดแล้ว
ปิงเรารู้แล้วล่ะว่าทำไมมันมาหาพวกเรา
<laughs> มันรู้ได้ไง
ป้าล่อมา
นี่ไงผู้รอตีนของจริงคนหนึ่ง
โอเคเสร็จ
ก่อน ฉันแนะนำว่าแกอย่าเพิ่งซ่อม
ตามอยู่
เพราะฉันอยู่นี่
มันมาแล้ว
เอ้าเฮ้ยไหนบอกไม่ล่อตีนไง
โน่นเขาทางนู้นเขาล่อตีนไม่เกี่ยวกับผม
อ๋ออ๋ออ๋อเสียงไอ้สองคนนี้แม่งเหมือนกัน ไม่รู้ใครพูดกันแน่
ครับ
<laughs> ต้องเล่นด้วยกันบ่อยๆถึงจะชิน
ใช่ฮะ
ใช่เล่นกันบ่อยๆ
เอ้ยรอดแล้วฮิวไอ้นี่ฮิวลิง
มาซ่อมซ่อมซ่อม บอลฟอร์โมดิฟายชิปหายกันช่าง
อยู่ข้างบนชั้นสองก่อน ชั้นสอง
ไม่ได้ติด skill แต่มัน มันหาไปแล้ว
เฮ้ยมองหลังไว้ด้วยนะ
จะไม่มีการตั้มเด็ดขาดที่เกือบ
ชั้นสอง
เกือบ
ที่จริงเหลือเครื่องเดียวนะ
ในตัวนี้
อย่าตั้มนะไม่เอานะ
เนี่ยเพราะว่าอีกเครื่องนึงเราจะซ่อมเสร็จแล้ว
ค่อนข้างมันค่อนข้างไอเนี่ยมาจีและตั้มบ่อยด้วยอ่ะไม่ขี้ตัวขี้กลัวไงตัวที่ผมเล่นอ่ะ
อ๋อตัวขี้กลัว
ครับ
ใหญ่เม็กเอ้ย
อ๋อเม็ก ขี้กลัว
นั่นแอบในตู้ยัง
เมกะไบต์
แอบในตู้ยังแอบไม่ได้เลยครับ
หายใจหืดหาดหืดหาด
เฮ้ยทำไมมัน
เรียบร้อย
มาวะ
ร้อย
อีกอันนึง
มันมาอีกแล้ววะ
อยู่ด้านล่างก่อนด้านหลังก่อน
ไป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 
อีกอันอยู่ไหนเนาะ
ขยันตามกูจริงๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 นั่งนั่งลงนั่งลง
มาว่ะ ใกล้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 
อยู่แถวนี้เอง
ข้างหน้ามีเครื่องปั่น
อยู่ตรงต้นไม้เฮ้ยอย่าเดินออกไปอย่าเดินออกไปมันวิ่งอยู่ อย่าเดินออกไป
มันพังไหม
โอเคมาได้มาได้ปิงมา
ปีนนะ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยหยุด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  อย่าอย่าอย่า
หยุดแล้วหยุดแล้ว
อย่า
ด้วยรักและอะไรไปแล้ว
โอเคมาได้ปิง
โอเคโอเคโอเค ตรงนี้ผมซ่อมอยู่มั้งอ๋อใช่เครื่องที่ผมซ่อมไว้อยู่
มาสานต่องานเดิม
ตามมาปะวะ
เรามีตัวล่อแล้วตัวเราก็ซ่อม
อยู่แถวๆด้านล่างอะก่อน
เดี๋ยวเราไปช่วยไข่เจียวกัน
มันอยู่ด้านล่างแต่มันไม่ขึ้นมา
อุ้ยเชี่ยแม่ง
หายเฮ้ยซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ไม่เป็นไรมันไม่มายังไม่มา
sorry ชิบหายการช่าง
อุ้ย
มันมาแล้วว่ะหนีเหอะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
มาแล้วมาแล้วไป
แยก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 
เอ้
มันมา
ยไม่นะไม่นะมันไม่อยู่แถวนี้
ไปซ่อมเลยปิงเดี๋ยวดูลาดเราให้
ไม่มันมาแล้วทีนี้มันมาเลย
มาเหรอ
มันอยู่ชั้นสอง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 
มาก็หนีมาก็หนี
ว้า
อ้าวสอง
ตกลงมาไม่มาวะเนี่ย
ลงมาไม่มา
ไม่มาไม่มาตามเราอยู่
เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยมันมามันมา
โอเคโอเค
มันอยู่ชั้นสองครับมันอยู่ชั้นสองตอนนี้
ไม่รู้ผมซ่อมละ
หายตัวละ
เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน
ไปซ่อมต่อ มาอยู่ในบ้าน
เครื่องบ้านชั้นสองจะซ่อมเสร็จแล้วอ่ะนิดเดียวเอง
เฮ้ยมันมาว่ะ
เว้ยไม่โดน
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โหข้างๆเลยแต่มันไม่เห็นแต่มันไม่เห็นมันไม่เห็นผมซ่อมเสร็จละไปละจ้า
มันไม่เห็นมันไม่เห็น ไอ้โง่ไปละ let's go
มัน
ด่วน
Let's go dude
สนแต่กรอย่างเดียว
ๆรีบโกยรีบโกย
ผมรอตีให้อยู่
เฮ้ยไปช่วยก่อนดิ
ซ่อมไปเลยผมรอตีให้อยู่
ก่อนมีกระเป๋าพยาบาลป่ะ
ไม่มีครับมีแต่แผนที่
ชิป เอาแผนที่แปะแผลไว้ก่อนเป็นกระดาษเหมือนกัน
เสร็จแล้ว
yeah
ประตูไหนนี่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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอเคใกล้ๆเราเลย
ใกล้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 เปิดเลยเปิดเลย
ไปง้างไปง้าง
ผมกลางก่อนผมง้างก่อน
เดี๋ยวดูลาดไทยให้
เอาจริงนะผมไม่ได้ซ่อมเลยสักเครื่องมีผีอย่างเดียวเลย
แล้วโซลันอยู่ไหนวะเนี่ยหายไปเลย
อยู่บนด้านชั้นสองนั่งมองกรโดนวิ่งไล่จากกับผีอยู่
ช่วยก่อนอยู่ใช่ไหม
ด้วย อารมณ์แบบ
เฮ้ยมันมาแล้วปิงหนีไปปิงหนีไป
ได้ ผมก็เดินวน
ปิงหนีไปเลยปิงหนีไปเลย
ไปแล้วไฟไปเลยไฟ
มันดักอยู่ตรงทางออก
หายแล้วเห็นแล้วเห็นมาแล้ว
มันดักมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไปแล้ว
มาแล้ว
มันกำลังวิ่งไปทางนู้น
ยา เนี่ย
รอดปะวะ
ไปเทรดสิ
มีผมก็ได้นะ
เฮ้ยโตทางนี้มันเหมือนจะเจอที่โตรัน
ผมอยู่ตรงทางออกนะเดี๋ยว standby เตรียมช่วย
ผมอยู่นี่
ปังโดนแล้ว
เตรียมให้การช่วยเหลือ
ฮิวผมหน่อย
โอเคมานี่เลย
ตอนนี้มันไล่พี่รันอยู่นะ
ปฐมพยาบาล เดี๋ยวฮิวไข่เจียวก่อนแล้วเดี๋ยวไปช่วยโซลันพร้อมกัน เพราะเราคือแบทแมน
ได้เกิดเป็นของ
and โรบินใช่ไหม
Yes
Let's go ไปกันเถอะโรบิน ชิบหายแล้วโรบิน
ถ่ายรูป
รอก่อนแบทแมน
<laughs> ให้ดิ้นเถอะโรมิโอเฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้ยมันเจอโอ้ยตีไม่โดนด้วย
คิดแล้วโอ้
<laughs>
เฮ้ยเจอเห็นโซลันแล้วเห็นโซลันแล้ว
ไหนอะ ไปได้เลยทางนี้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 
นั่นประตูข้างหน้าหน้าประตูข้างหน้าเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมันบล็อกให้
วิ่ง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 เลยวิ่งเลยไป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 
ไปไปเลย
เร็วเร็วไปเลยแบทเกิลไป
ค่ะ
ไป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 
ไปเกิร์
ไปเลยไป
ไปเร็วไปเร็วรอดรอดเดี๋ยวกวักมือเรียกก่อน
อ้าวงั้นผมก็เป็นไนท์วิง
come on มานี่ไอสัตว์เร็วเร็วรอพ่อมึงฟื้นนะเร็วมานี่ไอ้เหี้ยเร็วแม่งไม่มา เอ้ยมานี่ไอ้ควาย
มาล่ามาแล้ว
ไปหนีเถอะ
อ้าวงั้นผมเป็นไนท์วิงดิ
มาล่า
กวักมือเรียกก็ไม่มาไอ้นี่ เดี๋ยวดูที่เขาเป็นใคร
รอดหมดจ้า
รอดหมด 4 คนเลยโห
ขำ
ทิ้งทวนได้ดีมากแบทเกิล เอ้ย
มันตีเราไม่โดนอ่ะ
เลดี้อลิสเอาผู้หญิงนี่หว่ากูไปด่าเขาซะโอ้ยโทษโทษโทษ
เลยดีเลย
เลดี้อลิสหรือจะสู้เลดี้โซลัน
ก็
เออ
เดี๋ยวให้มันไลฟ์คืนนี้
อาจจะเป็นผู้ชายปลอมตัวมา
จะบอกว่าเราแอบอัดไว้ด้วยแหละอี
หาย
อัพโหลดแป๊บ